Hello guys สวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่ในรายการ Kate of Play นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม God of War นะครับผม อี พี ที่สี่แล้วนะครับ เย้ฮะตอนนี้เราอยู่กับพี่เหม่งโรซ่าเคโตสของเรานะครับผมโอเคมา อี พี ที่แล้วผมนะครับ เทพยากรบอกเราว่ามีวิธีการจับไอ้ฆ่าเทพได้ผมโดยที่เราต้องหากล่องเพโลดาบ็อกนะครับผม ซึ่งอยู่ในทะเลสาบนะครับ มาเราต้องตามหามันนะผมเพื่อกำจัดพวกเทพเจ้านะครับไอ้กำจัดเทพเจ้าเอลิสนะครับผม องค์เดียวเท่านั้น โอเค การเดินทางนี่มันช่างแสนไกลซะจริงๆเออ กิ้งได้ไหมเนี่ย ทำไมบันไดนี้มัน ลงแบบมุนมุนหัวจัง โอเคครับผมอ่าในนี้ก็มีหีบผม เปิดหีบซิว่ามีอะไร อ่าขนนกฟีนิกซ์ครับผมขาดอีกแค่สองอันเอง โอเคไป Holy shit เราอยู่ในท่อบาน้ำของ เอเทน นะครับผม เทพในตำนานกรีกที่นี่มันมีท่อบาน้ำด้วยเหรอเนี่ย แล้วก็มีพวกอีกิกกี้อีกแล้วพวกนี้ช่างเสือกจริงเลย เออต้องไปจัดการธนูก่อนผมโอ้ยใจเย็นพี่น้องไอ้ธนูแม่งตีชิบหายเลย ขึ้นขึ้นโดดแบบดิจิตอล มามายายาเอออย่ามาซ่ากับพี่เหม่งเคโทของเราสวบ ไม่มาครับผม มีดาบสู้ที่ใหญ่ที่ยาวไม่ ตาใส่พวกกิกกี้ เฮ้ยนี่นี่มีหีบเปิดหีบก่อน เออเอาได้ไปดับเฉยไม่เป็นไร อย่าอย่าเพิ่งเก็บเอาอีกอะไม่เกิดมาอีกอะขึ้นเร็ว จับ ชิงทุกเลยเออ แกก็เหมือนกันมานี่เอาจับไม่โดนบล็อกเหี้ยโอ้ฝักยิงดอกหนึ่งอีก แต่เร็วๆจริงเลยเออเรเดอร์คิก นี่มา เจอดาบเคออฟเป็นไงล่ะนี่ ดาบนี้ โอ พี สุดๆแล้วครับผมไม่ถีบเลย โดนด้วย เบเบปันอืมปันปันโอ้ย ตบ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 บล็อกบล็อกบล็อกไม่ทันนะผม มามาค่อยๆตอดมันนะครับเอ้ยทุบแม่ง บล็อกเคาน์เตอร์กลับโอ้ยโคตรโอ อืมเวียงไปหาเพื่อนนั่นแหละไปคุยกับคุยกับเล่าม่วงซะ อ่ายังไม่จบยังไม่จบบล็อกเออสะท้อนกลับ เคาน์เตอร์กลับเคาน์เตอร์ damage ลอย จุ๊บ อืม อย่าตบหัวอย่าจับหัว อย่าเล่นหัวเข้าใจไหมอืม เทพโลนซ่าพิทักษ์โลก นะครับ ฉายาของแกนะครับผม เอาเลยละมินทอยอีกอะ เสือกมาจริงๆจงบิน สวิง ลบลบก่อน ต้องเอาหัวนี่ก่อนหัวเมลซ่าซองมันแข็งจงแข็งจงแข็งเออแข็งแล้วอูเกือบแล้วไง มา เออจงแข่งกับมันหินซะ เอาอีกมาอีกมาอีกเออมาเฟียไม่กลัวหรอกนะแต่กลัวมาเยอะแหละ สองแข็งโดนโดนสองตัวโดน โดนเออเอาดิเอาดิ เอ้ยเฮ้ยโหไม่ได้ ไม่มันยังไม่ตาย เออทีโอ้โอ้โอ้ไอตัวนู้นนี่ไม่เสือกจริงเอ้ยลบเกือบแล้วเกือบแล้วเออปาดครับผม ทุบแม่งให้มันนอน เออน่ะตีเพื่อนมันซะนั่นแหละดีมากอืมตีผู้เดียวกันเองครับผม เออสวิงกิ้งโดด บล็อกจับโอ เบิร์กกะโหลกแล้วก็เอามีดเออจิ้มคอมซะ เดี๋ยวเวลากินมีดแล้วอืม มีดอีโต้ น่ะทีเดียวอิ่มเลย มาอีกแค่ตัวเดียวอีกแค่ตัวเดียวเฮ้ยลบลบทำไหมอือเกือบแล้วไอ้ตัวนู้นนี่มันเสือกจริงเสือกต่อจริงๆรอก่อนรอก่อน รอไอ้เคียนี่ไอ้นี่ได้ก่อนทีบโอ้ยเบเบดเงียบโอ้ยธนูฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเฮ้ยได้ได้ได้โอโอโอผมมาแล้วเบิร์กกะโหลก มากดโอรัวๆเออ กินมีดไปซะอือ ฮ่าฮ่า ไม่ตายก็พิการนะครับไอ้ตัวหนูไม่ตัวหนูไม่ชอบตอดว่ะ โอ้ ยังโดนอีกนะ มามา ว่ามาไอ้หอยหลอดพวกนี้ เออ Rider Kick เอาเย่เอามาถึงที่เลยเอาจำโดนอีกมานี่ ไปคุยกับล่ามูเถอะนะไม่ ยังจะเกิดอีกอืม Rider Kick เอ้ยยังจะเกิดเหรอ จับแม่งไม่ได้เหวี่ยงไปหาเพื่อนมันเฮ้ยแต่เพื่อนมันไม่อยู่นี่เออ โอเค โอ้ เล่นเกมนี้ต้องใช้เสียงเยอะเลยนะครับเนี่ย เป็นเนี้ย เรามี Red Off เอ่อสองพันละ ควรจะอัปเกรดไหนดีเมนูซ่าก็สามพันว่ะ ยังอัปเกรดไม่ได้ Red Off ก็สามพันกว่า โอ้พลังนี้ก็ประมาณสี่พันโอเค นี่นี่เอาพลังซูดก่อน พลังซูดรูเตี๋ยวนะครับผมแล้วก็เตี๋ยวรูตุ๊ดนะครับ อืม โอเคครับผมมาดูกันต่อ เดี๋ยวค่อยเก็บไว้ได้วะไอ โอเคครับผมมา นี่เติมมานาก่อน โอเค เออ การเป็นเทพเอ้ยการเป็นนักรบนี่ช่างเหนื่อยยากจริงๆไม่แต่มีหีบว่ะเปิดหีบก่อน อ๋อได้เรดออฟแทน โอ้เย่ เชิญสิ โลลิโลโลโอ้โห ไซคอบอีกแล้ว สวัสดีครับไซคอบมามามาว่ามา เออมาเลยสองตัว สองตัวแล้วไงคิดว่ากลัวเหรอเออทุบลบ โว้โว้โว้ อย่าทำแบบนี้กับฉันได้ไหมเออจิ้มลูกตา โอทีบิ๊กโอ้โว้โว้โว้ เออแต่ขอบพวกนี้เออร่างกายมันตัวใหญ่ชิบหายผม น่าจะเท่ากับเดอะฮักมั้งเนี่ยอ้าวกดโอ้แล้วกระชากหัวมันลงมา ลบโอ้เย่เออ มาผมค่อยๆต่อยค่อยๆต่อเออ คิดถึงเกม Dark Souls ไว้นะครับผมถ้าใครเคยเล่นค่อยๆต่อยมัน ผมใช้ระบบเกมแนว Dark Souls นี่เนี่ยเออเฮือจับไม่โอเคงั้นกูไม่ต้องใช้ระบบแนว Dark Souls ละเออหลบก่อน <laughs> กูใช้ระบบเกม God of War นี่แหละมา ผมกะว่าจะแบบเล่นต่อซะหน่อยอ๋อมันต้องต่อแล้วโอ้ฟาดกูขนาดนี้ พระเจ้าอื้อมาพลังแห่งโพไซดอน มันจะน็อกให้ผมไหม เออ กดโอกระชากหัวลงมา ลบโอ้เย่ลบโอ้เย่โอ้ มีอีกนี่ยากอยู่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวอู้เกือบแล้วอู้เย็ดเค แม่งมึงทำเหมือนแบบไม้กวาดยังไงอย่างนั้นเลย ดึงมันออกมาเออ โอ้กว่าจะน็อก ไอ้ข้างบนไอ้ข้างบนมีอีกมาไม้ธนูไอ้ธนู ลบ จับมาจับโลเกโทษเวียงไปหาเพื่อนมันเออไปคุยกับร่างมะม่วงเถอะนะ ไปคุยกับร่างมะม่วงโอเค ไปเปิดเลยแล้วก่อน เปิดหีบพวกผมเปิดหีบนี้ มีงั้นมีงั้นมีงั้นมีอีกแล้วเหรอ เอ้ย มามาจบยังจบยังยังไม่จบฟาดครับผม โอเค double swinging โอเคเอ้ยมิโนทอร์มิโนทอร์ อืมพลังแห่งโพไซดอนเย็ดเกยมาช็อตช็อตช็อตตายหมดเลยผม ลบโอ้เย เออถูกผมมิโนทอร์แล้วไงมิโนทอร์แล้วไงครับผม เอ้ยสองผิดสองผิดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโว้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 โอ้มาเฟรมไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะเอ้ย อย่าอย่าอย่าเตะอย่างงี้อย่าลุมอย่าลุม นี่มันไม่ใช่แนวทางของลูกผู้ชายเออ เออเย่โอ้โหเกือบโดนแล้วไงเออมากดโอ้ เวียงไปหามิโนทอร์ซะเออตายยัง มามามา อยากกินมาม่าแล้วไงรอบเนี้ยเออกดโอ้กระชากดวงวิญญาณเออฉีกตัวแม่งเลย โอเคเออกดโอมีโอมีโอ มีแมวต้องมีโอมาอยากกินมีโอไหมจ้า เออกินมีเถอะนะนี่มามา เอ้ย เออไปคุยกับร่างม่วงเถอะ เออ ฮ่าฮ่า เคโทนี่ถือว่าเก่งมากเลยผมการเป็นนักรบอืมนักรบเราต้องมียางลบไหม เออกูเล่นมุกหาอะไรเนี่ย มาครับผม มันจะน็อกให้ผมไหมวะ เออน็อกตายแล้วทีเฮ้ยมีเถอะมีอีกเลยเนี่ยสองสองสองจงสองจงแข็งเออมาโดนโดน มึงไปคุยกับร่างมะม่วงไปคุยกับร่างมะม่วงไอ้เหี้ยจะน็อกให้กูไหมเออ ลบโอ้เหี้ย โอ้โหอึดว่ะมันอึดว่ะอึดเหรออึดเหรอลบ เออไม่จะฟาดขอเติมเล็บออฟก่อนเฮ้ยเติมได้ป่าวะได้อยู่มั้ง โอเคได้ละไปแล้ววู มามามาพวกนี้ไอ้พวกนี้แม่งอึดนะครับผม อึดยิ่งกว่าหนังเหนียวอึดยิ่งกว่าอาจารย์แมว มันจะหนังเหนียวถึงไหนวะกดโอเบิร์กกะโหลก นอนเถอะพี่ อืม ไม่ต้องตรงทุกทรมานอีกแล้ว นี่แหละกูปกทุกให้คุณเอง อ๋อ ไอตัวนี้ไอตัวนี้แม่งซองซองซองนี่ เพราะนายไม่ใส่แว่นไงถึงนายโดนแสงแล้วก็แพ้ตาแล้วถึงแข็งไงเราโอ้เย่ มาไอ้ข้างบนไอ้ข้างบน เสือกยิงจริงๆมาแล้ว ผมมาถึงที่แล้ว ว่าอะไรเนี่ยมันยิงอะไรของมันวะ มานี่ยิงเลยเออ ชนแม่ง ฉีกทุงเลยเออ โอเคจบยัง อ้าวกระตุก โอ้ขออภัยผมเมื่อกี้ เมื่อกี้มันกระตุก ซี จี ไม่ค่อยแรง มาดูกันต่อ เพื่อไม่ให้คลิปยาว เอื้อ สวิงกิ้งครับผม ขึ้นซะ โอ้ย เกมเนี่ยเกมนี้มันออกมาตั้งแต่ สองพันสี่ ใช่ไหม ถือว่าเกมนี้หนุกมากเลยนะผม หรือว่าโคตรไฮเลยอ่ะ เดี๋ยวเอามานา จะเอามานา อ่า คืนซะเออเดี๋ยวโอ้คุณกดผิดว่ะ ไปครับผม เกมนี้ลงในเครื่อง พี เอส สอง สมัยนั้นถือว่าไฮมากเลยนะ ไปเปิดประตู โยกมันลงมา ดูดิว่าโผล่มาตรงทางไหน เฮ้ย ไอ้รูปปั้นนี่มันคุ้นๆไว้ อ้าว นี่โผล่ของทางเข้าทางเข้าเอเทนนะครับผม ดูซิว่าเทพแห่งสงครามยังอยู่หรือเปล่า อืมไม่อยู่แล้วผมหายไปไหนก็ไม่รู้ อ้าวนี่ไงเทพแห่งสงครามอยู่นู่นครับผม กำลังอาละวาดอยู่เลย แต่ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ผมเรายังสู้เทพแห่งสงครามไม่ได้ skill ของเรายังไม่พอที่จะต่อกรกับมันนะครับ เราต้องหากล่อง Pandora Box นะครับผม นี่คือโอกาสของเคโทสครั้งเดียวของเขาในการที่จะสู้กับเทพได้ โอเค อืมแล้วประตูก็เปิดแล้ว โอเค ตรงนี้มีของนู่นนู่นของอยู่นู่นหีบอยู่นู่น โหมุมกล้องแม่งก็ อยู่ไกลเหลือเกินเกือบจะมองไม่เห็นโอเคกลางน้ำนายครับผม เข้าซะ โอ้เย่นี่ผมนี่คือเมืองทะเลสาบทะเลสาบผู้หลงทาง มีของเปล่านี่ไงมีของฮ่า ไม่พลาดหรอก กาปันอายโอเค โอเคครับผม ทะเลสาบของวิญญาณผู้หลงทาง นะครับ ถ้าถ้าไปแปลไทยไทยนะ อืมสวิงกิ้งตามเข้าไปคัตซีนะครับผม เคโทส
Kratos, the journey forward is perilous,
การเดิน การเดินทางครั้งนี้เปรียบเหมือน กับคำสาป
but one you must complete if you are to have any hope of saving Athens.
แต่เจ้าต้อง ทำให้สำเร็จเพื่อช่วยเอเธน
The Oracle spoke of Pandora's box.
เทพยากรบอกว่ากล่องเพลาบ็อกช่วยได้
Can it be real?
จริงหรือเปล่า
The box exists.
กล่องนั้นมีอยู่จริง
It is the most powerful weapon a mortal can wield.
แต่มันยากเกินไป สำหรับมนุษย์ที่จะใช้ได้
And with such a weapon,
แล้วพลังด้วยนั้น
I could defeat Ares.
ข้าจะจัดการเอริสได้หรือเปล่า
With the box, many things become possible,
ด้วยพลัง กล่อง หลายสิ่งหลาย อย่างที่อาจจะเป็นไป
and so it is hidden well, far across the desert of lost souls.
ได้ แต่มันถูกล่ามโซ่ไว้เป็นอย่างดี
There is safe passage through the deadly sands, but only those who hear and follow the siren's song will discover it.
ไป ไป ผ่านเส้นทาง เอ่อทะเลสาบวิญญาณของผู้หลง ทาง มีเส้นทางที่ ปลอดภัย
You must find the sirens, Kratos.
เจ้าต้องตาม เสียงไซเรนเค
Only they can guide you to Kronos, the Titan.
โทส ตามเสียงตรงที่ไททันโคนอส
A Titan lives?
ไททันยังมีชีวิตอยู่เห รอ
Kronos is the last.
ไททันคือตนสุดท้าย
Zeus has commanded him to wander the desert endlessly,
ซูได้มีคำสั่ง ให้เขาเดินทาง ตรงที่ทะเลสาบยังไม่รู้จบ
the temple of Pandora chained to his back, until the swirling sands rip the very flesh from his bones.
วิหารของเพโล ดา จึงอยู่หลังเขา อืมอยู่ในเอ่อ
Stay true to the song of the siren, Kratos.
ทะเลสาบครับผม ตามหาเสียงไซเรนไว้เคโทส
Your journey begins here.
การเดินทางครั้งนี้ได้เริ่มต้นที่นี่ แล้ว
Pray it leads you back to Athens
ข้าขอภาวนาให้เจ้าเดินทางปลอดภัย
with Pandora's box.
กับยังเอเธนแล้วพร้อมกับกล่องเพลูล่านะครับผม
Follow the song of the sirens, Kratos.
โอเค ตามเสียงเขาไว้เคโทส
Find and destroy them all,
ตา มหาเธอไม่นางซะ
and the path through the deadly sands will be open to you.
อืมและเจ้าก็เจ้าก็จะเจอมันเองโอเคครับผม เราลองตามหาเสียงไซเรน ในกลางพายุทะเลสาบ อืมแม่งเอาสมองไม่เห็นทางเลย <laughs> โอเคครับผมในทางนี้แมปน่าจะไม่ใหญ่มากนะครับ เราต้องสำรวจก่อนนะผมเผื่อมีของดี ของดีที่ไม่ใช่ขิงดองขิงดองที่ไม่ใช่ของดี เผื่อมีกล่องไงกล่องเผื่อเผื่อมีหีบ มีหีบไหมจ้ามีมีครับผม ค่อยดัน ค่อยๆดัน เนี่ย กล่องอยู่นี่ เปิดซะเออได้ red orb แทนไม่เป็นไร ดีกว่าไม่ได้หาอะไรเลย โอเคครับผม ดันออกไป ดันแบบ swinging ดันแบบดิจิตอล น่าจะมีของ น่าจะมีกล่องนี่ไงเสียงของไซเรนได้ยินละ แป๊บนึงนะ ขอสำรวจก่อนเผื่อมีกล่อง น่าจะไม่มีมั้งแถวนี้ มา ตามหาเสียงไซเรนกัน โอเค ผมพร้อมแล้วที่พร้อมเจอกับเธอ โอ้ลองพอเซนจริง นี่ไง นี่คือไซเรนเนี่ย โอ้โห หน้าตาน่ากลัวจัง ปากฉีกด้วย มานี่ ไปไหน ผมอยากเจอครับผม ผมอยากเจอคนดังครับ บล็อก อย่าอย่าตอด ตอดใช้สูตรแนวเกมของ Elden Ring ลบบล็อกเคาน์เตอร์กลับ โอ้เย่บล็อกทันเว้ย ค่อยๆตอดค่อยๆตอดนะผม ปันปันบล็อก บล็อกทัน โอเค ค่อยๆตอด บล็อก มา บล็อกอีกรอบหนึ่ง ปันปันปันบล็อกเฮียบล็อกไม่ทัน มองไม่เห็นเลย เชี่ยง ฝุ่น พี เอ็ม ชัดๆมองไม่เห็นเลยฝุ่นเนี่ยบล็อกอย่าอย่า อย่าทำให้ฉันเจ็บได้ไหมเออ บล็อกโอ้ยอิสราเอลแม่งตัวแสบชิบหาย หลบได้หลบดีจริงๆเลย อย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบได้ไหมบล็อก ปันปันปันบล็อก บล็อกอิสัตว์มึงแม่งชอบไฟฟ้าละมามาผมก็มีไฟฟ้าเหมือนกันมา แลกหมัดกันแลกหมัดกันโอ้เย่ ผมมีผมก็มีไฟฟ้าเหมือนกัน เออกดโอได้แล้วกดโอกดโอเคโทษกดโออีเชี่ยมึงจะไปไหนมานี่มาให้กดซะดีๆก่อนหันหลังเออฮือเฮ้อ ก็ไปพักหลังเลยครับผม หลังนี่หักเลยเนี่ ย
You must find and destroy the two remaining sirens before you may pass.
ตามหาไซเลนอีกสอง สองตัวซาเคโทส โอเค ผมมาทางเดิมอ่ะ คลิปนี้อาจจะตัดหน่อยครับผมตามหามัน นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้เรา ใกล้แล้วใกล้แล้วเสียงใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้จะไม่เจอแล้ว ใกล้จะไม่เจอแล้วเจอยังรอบนี้ ใกล้มากใกล้มากใกล้มาก นักร้องวงสวัสดิ์อยู่ไหนครับ ผมอยากเจอคนดังเออมีทอแม่งก็มามันจะมาทำคู่อะไรตอนนี้เนี่ยเออพลังแห่งเทพเจ้าเย่ฮ่าช็อตช็อตช็อตเฮ้ยกดโอก่อนมานี่กูล่อมีดทอก่อนเลย ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านจริงๆมานี่ คนกำลังจะรักกันอยู่ มานี่เออเอามีด กินมีดโต้ไปซะ ตามหาไซเลนต่อไซเลนอยู่ไหนวะ นี่นี่อยู่นี่อยู่นู่นอยู่นู่น สวัสดีครับพี่ชายเลนบล็อกอืมบล็อกทันเคาน์เตอร์กลับโอ้เยเอาเปล่าเอาเปล่าจะตอบเปล่าบล็อกเออบล็อกทันเว้ยเออแต่กูบล็อกไม่ทันเมื่อกี้มามาจะลบจะลบแหมซิกแซกดีซิกแซกดีจริงๆเออซิกแซกซิกแซกซิกแซกหาเตี้ยเหรอเฮ้ยกดโอกดโอกดโอ มาได้เวลากดซื้อดีเออกดแบบ hardcore ผมโอ้เย อ่าฮะ วนอีกนานไหมเนี่ย
You must find and destroy the final siren before you may pass.
อีกแค่ตัวเดียวครับผม อีกแค่ตัวเดียวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไซคอปมันมาจากไหนวะเนี่ยไม่ใช่ไซคอปมิโดทอ เรียกชื่อก็ผิดอีก ตามหาต่อตามหาต่อ มันต้องอยู่ตรงไหนที่ไหนสักแห่งหนึ่งแหละอีก ไง กาละกาละกาละ อยู่ใกล้ๆเรานี่เอง เสียงฝั่งนี้เปล่า ไกลมากไกลมากโอ้โหอยู่นี่ครับแม่นางโอ้โหเล่นอะไรคุณเล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไรครับผม เล่นไฟฟ้ามันไม่ดีนะจ๊ะนี่ช็อตเลยนี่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 ไฟฟ้าของแทบแทบทูนี่มันเป็นอย่างนี้ โอ้เย่ บล็อกบล็อกโอ้โหแม่งชอบลุมเหรอ ชอบซาดิสแล้วเราอ่ะอืมชอบลุมเหรอนี่ช็อตช็อตช็อต มันจะตายผมไหมเนี่ยเฮ้ยเอ้ยอย่าทำอย่างนั้นกับฉันได้ไหมบอกโอ้ นางละวงสวัสดโอ้เย่น้องกูไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อเยอะแล้วต่อเยอะแล้วอีเวนบล็อกบล็อกทันอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไซเลนไซเลนไซเลนอยู่นี่ไซเลนอยู่นี่ช็อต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 นี่จับมันมาจับจับเกทศจับมันมาบล็อกเชี่ยอยู่เฉยดิมึงมันนี่เอ้ยเอ้ยรักแบบ hardcore โอเคโอ้ทีนี้น่าจะครบ แล้วผม
The desert sirens have been destroyed, Kratos.
ครบยัง
The path before you is now revealed.
โอเคครบแล้วผมประตูก็เปิดทางออกไหนๆก็ได้ไหนละมาเคลียร์มิโนทอร์ไปเลยไอ้มิโนทอร์อืมชอบยุ่งเหรอชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเหรอเออกดโอเบิร์กกะโหลกมานี่อืมกินมีดอิโต้ไปซะอย่าอย่าขัดขืนเออจวงเออผมเออนายก็อีกตัวหนึ่งเบิร์กกะโหลกมาไปตามเพื่อนนายเถอะนะเออกินมีดไปซะเออเฮือโอเคโอ้กว่าจะเอาลงครับผมมันช่างยากเย็นซะเหลือเกินมาผิดทางว่ะทางนู้นอ้าวตัวนี้ก็ผิดทางเหมือนกันวะอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอหีบแทนกริ้งกริ้งอ่ะอยู่นี่โอ้มีจุด save ผมยังไม่ต้อง save แล้วกันแต่เอานี่ก่อนเอา mana ก่อนเออเลือดก็ไม่ต้องก็ได้มั้งเลือดแค่ปิ่มเดียวเองเดี๋ยวเสียงไซเรนยังอยู่อีกนะนี่โอ้นี่ด่าอะไรเนี่ยลงเลยกันเปิดประตูมาโอเคแล้วก็ดันหินมาผมเราต้องโดดไหนพวกยกี้โอ้จับอีกแล้วอย่ายุ่งสิทำไมชอบยุ่งจังเนี่ยฮะชีวิตนายเนี่ยไม่มีอะไรทำแล้วหรือไงเออสวิงกิ้งนี่บล็อกบล็อกเออกดโอ กดโอได้ไหมเออโอเคไปโดดโดดโดดรีบดันแล้วรีบดัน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 บล็อกโอ้เย่อย่าอย่าอย่าทำให้ผมเจ็บได้ไหมจ๊ะเออดันต่อไปดันต่อไปเกทศเชี่ยมันหนักจังวะเออโอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วบล็อกไอ้เหี้ยบล็อกไม่ทัน ชอบยุ่งจริงๆเลยเราอะนี่ ไปคุยกับร่างมะม่วง สวิงกิ้งเบอร์กะโหลกกดโอกดโอ จิ้มไปหาเพื่อนมันเออ ลอยลอยจงลอยโอ้เย่สวิงกิ้งเบอร์กะโหลกโอ้เย่ มีอีกบอมีอีกบอ มีอีกบออืม เอ้ยโอ้บล็อกเออฐานเว้ย บล็อก บล็อกบล็อกบล็อกทันบล็อกทันอืมพอดีผมเล่นเฟซไงถึงบล็อกไงเออ เออ เออเชี่ยแม่ง มึง เอ้ยเหี้ย โอ้ อ้าวเฮ้ยเครื่องนี้ถึงกับหยุดเลยครับผม มันถึงกับไม่รอเลยนะ เออ ได้ยังได้ยังโอเคได้ละ โอเคโอ้ เครื่องบันไดถึงกับหยุดเลยครับผม เดี๋ยวเข้า โอ้เย่ โอ้ เฮ้ยนี่มันแปลเนี่ย อันนี้รูปปั้นอะไรนะ อ๋ออันนี้คือไททันของโคนอสครับผม ไททันโคนอส อันนี้น่าจะเป็นเทพนะครับผมเทพซูสแล้วก็เทพเฮดิสเทพแห่งโพไซดอน โอเค ไป ปอบแปรสิ ทะเลทรายทะเลทรายบางตาเราครับผมมองไม่เห็นทาง โอเค ทางเขาเปิดนะครับผม ดันเข้าไป ฉากนี้ถือว่าไฮมากเลยนะ มันช่างว้าวจริงๆสมัยก่อนนะ แต่สมัยนี้น่าจะเฉยๆนะ โอเค เป่าแปรต่อ เป่าได้ไหมเนี่ย อืมคาซีนะผม เป่าต้องเป่าแต่สองรอบไหมเนี่ย อ้าวเฮ้ยพายุอะไรเนี่ย Holy shit เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าวแต่หายอ้าวแล้วผมจะเป่าไงเนี่ยฮะ ใครมันเอาไป อ๋อเจอเจอตัวการละ ไซเรนของเราครับผมโอ้โหปากฉีก โอ้น่ากลัวมากเลยผมเป็นคนกลัวผีปากฉีกนะครับผม ใครเคยดูใครเคยดูดูหนังไทยมั่งอะ หนังไทยที่มันเป็นปากฉีกอะน่ากลัวนะ เออ มานี่ จิ้มจิ้มเออเออไปคุยกับร่างม่วง เราต้องสู้กับความกลัวครับผมอย่าไปกลัวมัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งดึงดูดกูอีกแล้ว โอ้โห เออเสน่ห์ผมแรงจริงเลยนะ บล็อกบล็อกฐานเว้ย ไซเลนเจ็ดแหมมึงโอ้ไฟฟ้ากูเกลียดมาก ไฟฟ้าอื้อกูเกลียดมากนี่แต่กูมีพลังแห่งเทพแห่งโพไซดอน จิ้มหัวนมมึง เอ้ยไปคุยกับร่างม่วง บล็อกบล็อกก่อนแหน่ชอบเล่น ชอบเล่นไฟฟ้านะเราอ่ะฮะเอาอีกแล้วบล็อกเออเย่ ไฟฟ้าปิกาจูนี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่โดนโดนซะ กดโอเร็วเคโทษเออจิ้มหัวนมแล้วก็เบิร์กกระโหลกเข้าไปโอ้เย่ อย่าอย่าไม่ต้องร้อง จะร้องไห้ทำไมโอ้สองทีผมจำไว้ สองตลบบล็อกอย่าอย่า บล็อกอีกเออลอย swinging swinging เออมันจะตายกูไหมเอ้ยมานี่อึบ เออเคเคเบิร์กบาลยูเคมาเกตโทนิ่งหัวจัดนะครับผม พวกปีศาจก็ไม่กลัวเลยเนี่ย สมแล้วที่เป็นแม่ทัพสปาร์ตันไอ้แม่งจะตอดกูหับพ้องมั้งเหรอ บล็อกก่อนบล็อกก่อนบล็อกก่อนมาดิมามามาเนี่ยมายิงตอดผมก็ตอดกลับครับ บล็อก ผมก็ตอดกลับครับนี่นี่ไฟฟ้านี่นี่ไปไงไปมือนี่เออเบิร์กกะโหลกเออ ตายยังไม่ยังไม่ตายอีกโอเค โอ้น้องสวัสดี จบยังไม่ยังไม่จบอีก ยังไม่จบเหรอ เอ๊ะยังไม่จบใช่ไหมยังไม่จบใช่ไหม เออมา มีตัวเดียวเหรอฮะ ไม่มีอีกแล้วเหรอ เออไม่กดโอละฟาดเลยแล้วกันเออ โอ้ กว่าจะจบนะครับผม อ้าวแต่ก็กลับมาครับผม โอเคโอโอเย นั่นคือไททันโคนอสใช่ไหม โอ้ ตัวใหญ่มากเลยครับผม ถ้าเขารีเมคน่าจะฉากนี้น่าจะอลังการอยู่นะครับ ปอแต่เรียกโทเอ่อไททันโคนอสมา ไททันโคนอสข้างหลังมีกล่องแพนโดล่าอยู่นะครับผม มาแล้วครับผม พี่เบิ้มของเรา
Kronos, the last of the mighty Titans,
โคนอสไททันตัวสุดท้าย
emerged from the desert sands.
ปรากฏตรงที่ทะเลสาบ
On his back,
บนหลัง เขา
Pandora's temple awaited,
บนวิหารเปโรดาตรงนั้น
massive and patient,
ใหญ่ยิ่งกว่าภูเขา
ready to challenge all who went in search of its guarded treasure.
คำท้าทายสำหรับผู้ผู้ที่หาสมบัติที่นี่ โอ้โหแม่งยังใหญ่มากเลยอะ เกทศโดดซะ โดยยังเป็นสไปเดอร์แมน โอ้เย ผมไม่รู้ว่าตำนานจริงมันมีจริงเปล่าครับไททันโคนอส ถ้ามีจริงก็คอมเมนต์คอมเมนต์มาได้นะครับ ตัวยังใหญ่ ด้านหลังแบกอะไรไม่รู้นี่ Holy shit โหเป็น ฉากที่แบบร่างกายเลยผม
For three days, Kratos climbed the sheer walls of the mountain.
สามวัน ที่เคโทส ได้ปีนภูเขา
He knew he would either recover Pandora's box or perish inside the cursed temple,
เปรียบกับเหมือนมีด เขาเขาหวังว่าเขาจะ ได้ฟื้นฟู จากเอ่อกล่องเพลาบ็อก
never to return to the world of man.
หรือว่าเขาตายจากวิหารคำสาปแล้วก็อาจจะไม่ได้กลับมาเลยก็ได้นะครับผม โอเค การมาในวิหารนี้เราต้องเอาชีวิตเราเป็นเดิมพันนะครับผม ผู้คนที่เคยมาที่นี่ตายหมดนะครับผมไม่มีใครกลับมา แต่เกโทนี่แหละจะจะพิสูจน์ให้ดู ว่าข้าเนี่ยตัวตึง โอเค โอเคครับผมมาครับผมคลิปนี้ก็ยาวแล้วนะผมเจอ อี พี หน้าต่อไปได้เลยนะครับผม โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยผมเพื่อเป็นกำลังใจที่ผมจะทำคลิปต่อไปนะผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ รับชมคลิป อี พี ต่อไปได้เลยนะครับผมว่าเคโทจะทำภารกิจสำเร็จได้หรือไม่ บ๊ายบาย